มาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิลกับ NewsToon ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะฮะ เข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แฟนนิวคาสเซิลก็อย่าลืมกดกระดิ่ง อัปเดตข่าวมาอัปเดตกันที่นี่ได้สำหรับข่าวนิวคาสเซิลที่ NewsToon วันนี้ผมก็เอาข่าวซื้อขายข่าวลือเอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังนะว่าช่วงหลังเนี้ยมีข่าวอะไรเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลกันบ้าง โอเคเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ อันนี้จากสกอตต์วิลสันนะเป็น North Echo นะครับเป็นสื่อสื่อหนึ่งของนิวคาสเซิลและเขาบอกนะว่านิวคาสเซิลเนี่ยเริ่มมีการติดตามสถานการณ์ของดีวอกโอลิกี้กองหน้าตัวสำรองชาวเบลเยียมของทีมลิเวอร์พูลก็เป็นทีมดังของพรีเมียร์ลีกกันแหละ แล้วก็ตามสายข่าวเขาบอกนะว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยอยากจะมีการขยับขยาย แล้วก็ต้องการจะซื้อนักเตะในเดือนมกราคมอยากจะเสริมแกร่งในช่วงเดือนมกราคม ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ต้องมีการปล่อยผู้เล่นออกจากทีมแล้วก็เอาเงินที่ว่ามาเนี้ยมาเสริมในตำแหน่งที่เยอร์เกนคล็อปต้องการ แล้วทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องการที่จะปล่อยดีวอกโอลิกี้ออกจากทีมด้วยนะครับเพราะว่าตลาดรอบก่อนเนี่ยคือยังไม่มีข้อเสนอที่สามารถได้บทสรุปนะครับก็เลยอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไป แล้วก็ล่าสุดนะครับ เดอะแม็กพายก็มีชื่อเริ่มเป็นทีมที่เข้ามาสนใจสถานการณ์ของโอลิกี้อันนี้คือเพื่อนๆก็มองยังไงก็คอมเมนต์มานะสำหรับดีลดีลนี้ คืออาจจะเป็นของดีที่ทีมใหญ่มองไม่เห็นค่าอีกคนก็เป็นได้นะ อารมณ์เหมือนโจเซฟวิลล็อกที่เข้ามาร่วมทีมแล้วก็ปังในช่วงยืมตัวจำได้ไหม แล้วก็โอลิกี้เนี่ยก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกรวมถึงฟุตบอล ยู ซี แอล ด้วย เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็ชอบการเล่นหน้าคู่นะครับแล้วก็อยากจะได้ผู้เล่นเนี่ยที่มีประสบการณ์ที่ดีในพรีเมียร์ลีกอันนี้ตามข่าว แล้วก็โอลิกี้เนี่ยก็เป็นเป้าหมายที่อยู่ใน list ที่นิวคาสเซิลให้ความสนใจในตำแหน่งกองหน้า ทางลิเวอร์พูลเนี่ยตามข่าวเขาบอกว่าซื้อมาประมาณสิบล้านปอนด์ก็คือซื้อมาจากลิวแล้วก็มีแหล่งข่าวจากหงแหล่งหนึ่งนะเขาบอกว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะได้เงินในการปล่อยโอลิกี้นะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น เป็นค่าตัวที่ไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือกำลังจะถึงนี้นักเตะจะเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีก สิบแปด เดือน อายุตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบหก นะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เป็นชาวเบลเยียมนะอ่ะแฟนนิวคาสเซิลอยากได้มหาเทพของหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างไหมนะครับชอบกันบ้างไหมถ้าชอบก็พิมพ์ ยี่สิบหก มานะครับดีวอกโอลิกี้อืมส่วนตัวผมยังไงก็ได้นะถ้าเกิดว่าได้มาแล้วก็ช่วยให้นิวคาสเซิลยิงประตูได้เยอะขึ้นหรือช่วยแอสซิสต์หรือช่วยทำให้ทีมมีโอกาสพัฒนามากขึ้นนะครับก็ถือว่าได้มาก็โอเคอืม ต่อมากันที่ อี เอส พี เอ็น นะครับ อันนี้ก็เป็นสื่อสื่อหนึ่งของเมืองนอก เขาบอกนะว่าชาบีเอร์นันเดสนะครับ อันนี้เป็นกุนซือบาร์เซโลนาคนปัจจุบัน ก็คือเป็นทีมเก่งของลาลิกาสเปนแหละ ก็คือให้ความสนใจอยากจะได้ ทีโมเวอร์เนอร์นะครับกองหน้าเชลซี ชาวเยอรมันนะครับอยากได้มาร่วมทีม ก็คือทีมบาร์เซโลนาตอนนี้ต้องการผู้เล่นที่สามารถ ยิงประตูได้มากมาย ก็คือต้องการที่จะเอาคนที่เข้าระบบกับทีมด้วย แล้วก็เหมือนกับมี รายชื่อรายชื่อนี้ทีโมเวอร์เนอร์เนี่ย เสนอให้กับบาร์ซ่าในการดึงมาร่วมทีม อ่ะแล้วก็ถ้าใครจำกันได้นะเวอร์เนอร์เนี่ยคริสเตียนฟอร์นะครับเป็น tier หนึ่งของเยอรมัน เขาบอกนะว่าเวอร์เนอร์เนี่ยเป็นเป้าหมายของนิวคาสเซิล แล้วก็เอเย่นของนักเตะเนี่ยก็มีการพูดคุยกับทีมงานนิวคาสเซิล อยู่บ่อยครั้งนะอันนี้เป็นข่าวที่เขาได้มา ก็มาเราติดตามสถานการณ์อนาคตของเวอร์เนอร์กันต่อไปนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะอาจจะปังเหมือนลินการ์ดก็ได้นะพอย้ายจากทีมแบบมีความกดดันสูงมาทีมที่มีความกดดันที่ไม่ได้สูงมากเขาอาจจะโชว์ฟอร์มเก่ง อาจจะยิงได้เยอะเหมือนสมัย อาร์ บี เลซิกก็เป็นได้นะครับ แล้วก็เวอร์เนอร์เนี่ยเขาก็ถนัดเล่นตำแหน่งหน้าคู่ด้วยที่ไลซิก แล้วก็ถามว่าเอ็ดดี้ฮาวเล่นระบบไหนเป็นหลักล่ะตอนอยู่บอร์นมัธ ก็ใช้ระบบ สี่ สี่ สอง นะครับเพราะงั้น หากได้เวอร์เนอร์ มาล่าตะข่ายมาช่วยล่าตะข่ายกับคาร์ลัมวิลสันในทีมนิวคาสเซิลเนี่ย โอ้โหน่าจะ ยิงได้เยอะนะอืมอยู่ที่ว่าจะโดนกี่ลูกถ้าโดนเยอะยิงได้เยอะอ่ะก็พอมีหนึ่งแต้ม แต่ถ้ายิงได้เยอะ และโดนน้อยอาจจะมีโอกาสลุ้นสามแต้มในหลายๆเกมก็เป็นได้นะครับ อืมเพื่อนๆคิดว่าปังไหมถ้าเกิดว่าได้มาร่วมทีม นิวคาสเซิลนะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ต่อมาครับผมนะครับอันนี้เป็น มาร์คเออร์วินนะครับเป็นเดอะซันนะครับบางคนบอกเฮ้ยเดอะซัน ไม่ค่อยน่าเชื่อถืออ่ะแต่ว่า ก็ต้องกรองนะเอาว่าข่าวเนี้ยผมก็เอามาอัปเดตให้ฟังนะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลด้วย โดยทางนิวคาสเซิลแล้วก็โอลิมปิกมาร์เซยนะครับเป็นสองทีมที่ สนใจกองหน้าอาร์เซนอลหากได้ในราคาที่ถูกวงเล็บนะครับว่าราคาที่ถูกในช่วงเดือนมกราคมเพราะว่าสัญญานักเตะเนี่ย จะหมดจบฤดูกาลนี้ แล้วก็ตามข่าวบอกว่าลากาเซตเนี่ยอยากจะได้ค่าเหนื่อย ที่สูงเหมือนเดิม และก็ยินดีย้ายฟรี หากมีทีมไหนต้องการเอาเขาเนี่ย ไปร่วมทีม แล้วก็ทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้องการที่จะได้ในราคาที่ถูกๆเพื่อเอามาปูทีมในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็ช่วงหลังที่หลายๆคนได้เห็นแผนของ อาร์เตต้าเนี่ยอาจจะมีระบบที่แซมขึ้นมาเป็น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง อะไรพวกนี้ ก็เป็นระบบที่ลากาเซตเล่นหน้าต่ำโอบาเมยังเล่นหน้าเป้า แล้วก็เล่นสลับกับโอเดการ์ดเอมิลสมิธโรก็ถือว่าทำได้ดีเลยแม้ว่าจะแบบไม่ได้ทำประตูได้มากมายการขึ้นเกมการหาโอกาสอะไรพวกนี้ก็โอ้โหใช้ได้นะครับ หากมาอยู่ในมือของเอ็ดดี้ฮาวเล่นคู่กับคอลัมวิลสัน อาจจะดีอาจจะเข้าขาอาจจะปังก็เป็นได้นะครับ อ่ะนะครับปัจจุบันเนี่ยลากาเซตบางคนถามว่าค่าเหนื่อยเท่าไหร่ครับ ค่าเหนื่อย หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้มาฟรีอ่ะค่าเหนื่อยประมาณนี้ กับนักเตะที่มีประสบการณ์ให้สัญญาสัก สองถึงสาม ปีก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อย แล้วตอนที่เขาอยู่เลยอยู่ที่ลียงที่ฝรั่งเศสเนี่ย เขาเป็นนักเตะที่ยิงกระจุยนะฮะอเล็กซานเดร์ลากาเซตเนี่ยอืม เชื่อว่าแฟนนิวคาสเซิลบางกลุ่มนะครับน่าจะยัง ชอบเขาบ้างนะครับคิดว่านะคิดว่าแบบเอ้ยขนาดวิลล็อกเนี่ยอยู่ อาร์เซนอลยังไม่ค่อยดีเลย แต่พอมาอยู่นิวคาสเซิลทำไมโหดอ่ะทำไมเก่งอ่ะยิงเยอะแยะมากมายในฤดูกาลก่อน ลากาเซตได้เป็นตัวจริงบ่อยกว่าวิลล็อกอาจจะ ผลงานดีอาจจะฟอร์มดีอาจจะเก่งกว่าวิลล็อกเยอะหากมานิวคาสเซิลก็เป็นได้นะครับ อืมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะ สำหรับดิวลากาเซตนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับอันนี้เป็นกูรูเมืองนอกเขาออกความเห็นนะเป็นล็อบกินนะครับ เขาบอกว่าจอห์นโจเชวี่เนี่ยก็คือยังเล่นได้ไม่ค่อยโอเคนะ ก็คือในการจับคู่กับโจเซฟวิลล็อกตรงกลางสนามนะเป็นกลางคู่ในเกมก่อน เขาบอกว่ามันเหมือนกับวิลอ่าทางจอห์นโจเชวี่เนี่ยเป็นตัวสร้างสรรค์เกม แต่ว่ามันก็ดูไม่ค่อยเหมาะนะเขาเป็นนักเตะที่ เหมือนไม่มีขาอ่ะความหมายของเมืองนอกก็แปลว่าความเร็วน้อยมาก ก็คือเวลาที่แบบโดนเจาะโจมตีอะไรพวกนี้มันเหมือนกับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโจมตีได้ง่าย เพราะว่าโจเซฟวิลล็อกเนี่ยเขาก็เหมือน ไม่ได้เล่นเกมรับอะไรดีมากมายส่วนเชวี่เนี่ยก็เป็นตัวสร้างสรรค์เกมเป็นตัวออกบอลเกมรับก็ธรรมดานะความเร็วก็ไม่ค่อยมี ก็คือมันเป็นความเห็นของล็อบกีนนะที่บอกว่ามันเหมือนเป็นช่องโหว่ตรงกลางอะเวลาจะโดนคู่แข่งโจมตี อืม อ่ะเพื่อนๆมองยังไงเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มานะ แล้วก็ต่อมาครับผมข่าวที่ห้าครับอลันนิกซอนของเดอะซันนะครับเขาบอกว่า นิวคาสเซิลเนี่ยกำลังเร่งเจรจา กับดีลกองหน้าสุดฮอตในลีกอิตาลีนะครับเป็นดาวรุ่ง ดูซานวาลาโฮวิชกองหน้าฟิออเรนติน่า แล้วเขาบอกว่าค่าตัวที่ฟิออต้องการเนี่ยหากเกิดมีการซื้อในเดือนมกรานะ เจ็ดสิบล้าน เจ็ดสิบล้านยูโร ก็ถ้าตีเป็นปอนด์ก็ประมาณหกสิบล้านปอนด์เศษๆนะครับสำหรับวาลาโฮวิชวัยยี่สิบเอ็ด แล้วก็ คือเขาบอกว่าเหมือนกับประมาณเดือนมกราคมเนี่ย จะต้องจ่ายค่าตัวที่สูงหน่อยอ่าถ้าไปช่วงซัมเมอร์อันนี้ก็ต้องดูอีกทีเพราะว่า เหมือนฟิออนเนี่ยจะหาตัวแทนยังไม่ได้นะ อืม คือตามข่าวเขาบอกว่าเหมือนนิวคาสเซิลเนี่ยต้องการนำเข้าผู้เล่นที่มีความสามารถนอกลีก นะครับหนึ่งในนั้นก็คือนี่แหละรายชื่อที่เขาต้องการก็คือดูซานวาลาวิช แล้วตามข่าวอารันนิกซอนเนี่ยเขาบอกนะว่า แมนซิตี้แล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์นะเป็นสองทีมที่ ลุมแย่งกับนิวคาสเซิ่ล หมายถึงว่าทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นสองทีมที่สนใจ อ่าอันนี้ก็ต้องติดตามกันดูต่อนะเพราะว่า วาลาวิชเนี่ยจริงๆวาลาวิชเนี่ยเป็นนักเตะที่ หลายๆคนนะครับที่เป็นกูรูเมืองนอกเขาบอกว่าคนนี้ เฮ้ยเริ่มมาแล้วนะครับ อาจจะเป็นของจริงก็ได้นะครับบางคนบอกว่าเหมือนสลาตันอิบราโมวิชอะไรพวกนี้ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นของดี ถ้านิวคาสเซิลได้มา ก็น่าสนใจไม่น้อยนะวาลาวิชนะครับ คือถ้าถามว่าแฟนนิวคาสเซิลอยากได้ไหม ส่วนใหญ่อยากได้อันนี้คือผมเชื่อแบบนั้นนะ อืม ต่อมากันที่สกอตต์วิลสันนะครับเป็นนอตแอคโคนะ เขาบอกว่าดิวลินการ์ดเนี่ยก็คือสเปอร์ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เข้ามาร่วมแย่งเจสซี่ลินการ์ด ตัวรุกชาวอังกฤษวัยยี่สิบแปดตัวเก่งของแมนยูในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ก็คือตามคำ request ของคอนเต้นะก็คืออยากจะได้นักเตะคนนี้ มาร่วมทีม แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยก็กระตือรือร้นนะครับในการ ติดตามสถานการณ์ลินการ์ดค่อนข้างมากเพราะว่าสัญญาเนี่ยเหลือไม่เยอะนะเป็นนักเตะที่มีคุณภาพของแมนยูแต่ว่าแมนยูเหมือนไม่ค่อยให้โอกาสเป็นตัวจริงเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะได้มาร่วมทีมในค่าตัวที่ สมเหตุสมผลในเดือนมกราคม แล้วก็ตามข่าวเขาบอกนะว่าลินการ์ดเนี่ยมีการคุยกับเอเย่นแล้วก็แมนยูแล้วว่า อยากจะย้ายจากทีมแมนยูก็คือถ้าไปในไปเดือนในเดือนมกราคมเนี่ย ก็คืออยากจะไปแบบยืมตัวเพราะว่า นักเตะเนี่ยโอกาสที่แมนยูน้อยมาก แล้วก็อยากจะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้วย อันนี้ก็คือข่าวนะครับแล้วก็มีทีมที่สนใจอย่างเวสต์แฮม นิวคาสเซิลแล้วก็สเปอร์จริงจังมากๆณเวลานี้ อันนี้ก็คือข่าวของสกอตต์วิลสัน ต่อมากันที่สื่ออิตาลีนะครับเป็น เมสซากิโลนะครับเป็นสื่ออิตาลีนะ เขาบอกนะว่าสตาโคซ่านะครับโทมัสสตาโคซ่านะครับเป็นโกของ ลาซิโอนะครับตอนนี้ยังไม่ต่อสัญญากับลาซิโอนะสัญญาก็จะหมดฤดูกาลนี่แหละเหมือนลินการ์ดเลย ตอนนี้เขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยยังตามสถานการณ์นักเตะคนนี้อยู่ แม้ว่าทีมเนี่ยจะมีทั้งคาดาโลมาตินดูบลัฟกาเฟรดดี้วูดแมนแต่ทีมก็ต้องการโกที่มีคุณภาพสูงที่สามารถคุยราคาในราคาที่เหมาะสมได้ แล้วก็ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็ต้องการที่จะ แข่งขันดึงมาร่วมทีมด้วยแบบจริงจัง แล้วก็เหมือนนิวคาสเซิลเนี่ยตามข่าวนะเขาบอกว่าเจ้าของใหม่เนี่ย แม้ว่าจะพอใจการเล่นของทีมในภาพรวมเกมก่อนหน้าก็คือเกม entertain แฟนบอลชอบแฟนบอลสนุกกับเกมรุก ดุดันอ่าชอบเลย แต่ว่าก็ยังไม่พอใจในเกมรับนะครับก็คือโดนประตูง่ายไปแล้วก็พลาดสามแต้ม เกมที่พบกับเบรนท์ฟอร์ด ก็เลยมองหา นักเตะที่เล่นเกมรับดีๆเนี่ยเข้ามาร่วมทีมแล้วก็ตำแหน่งโกเนี่ยก็ต้องการคนที่เอามาแย่งตำแหน่งตัวจริงตำแหน่งนี้ แบบจริงจังด้วย อ่าอันนี้ก็คือ อ่าเมซา เกโลนะครับน่าจะชื่อแถวประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับอันนี้เป็นสายข่าว Lady Sport นะครับเป็นสื่อฝรั่งเศสบางคนก็บอกว่าเป็นสื่อฝรั่งเศสนะ แม้บางคนจะบอกว่าเป็นข่าวเต้าอะไรพวกนี้ แต่ว่าข่าวแม่นๆก็มีเหมือนกันนะครับก็คือเขามาจากสายข่าวฝรั่งเศสอาจจะมี ข่าวแม่นๆบางแหล่งก็ได้นะครับ ก็คือประมาทไม่ได้นะนะครับเพราะว่ามันก็มีดีลแบบไม่น่าเชื่ออะไรพวกนี้เกิดขึ้นทั้งที่แบบคนอื่นเขามองว่าเต้าเงี้ยแต่สุดท้าย Redis ก็รายงานก่อนก็มี เดี๋ยวเขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ย ได้รับข้อความจากลิวนะจากการสอบถามครั้งก่อนนะว่า อ่ะสนใจโจนาธานเดวิดนะอยากได้มาร่วมทีมอ่ะคุณคิดยังไงอะไรพวกนี้ คือข้อความของลิวเนี่ยตามข่าว Lady Sport นะวงเล็บว่าเป็นข่าวลือนะครับ เขาบอกว่าลิวเนี่ยยินดีจะขายโจนาธานเดวิดนะ ก็คือกองหน้าแคนาดาวัยยี่สิบเอ็ดรายเนี่ยอยากก็คือยินดีจะปล่อยจากทีม หากว่าข้อเสนอที่ยื่นมาเนี่ยน่าสนใจ เออนะครับเขาก็เลยเหมือนกับมองว่าเออถ้าได้ข้อเสนอที่ดีเนี่ย ยินดีเลยในการที่จะ ปล่อย แล้วตามข่าวเขาบอกนะว่าลิวเนี่ยอยากได้ค่าตัวประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านยูโรก็ประมาณ ค่าตัวเพียวๆเนี่ยสามสิบล้านยูโร รวมค่าเหนื่อยอ่ะรวม add-on นะครับ อีกห้าล้านยูโรก็ประมาณสามสิบห้าล้านยูโรแหละเป็นค่าตัวที่ ลิวต้องการหากมีทีมไหนอยากได้ แล้วก็ตามข่าวเขาบอกนะว่าเอเย่นนักเตะเนี่ยอยากจะพาลูกค้าตัวเอง อย่างคนเนี้ยโจนาธานเดวิดเนี่ย ย้ายไปอยู่ในลีกที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็รับค่าเหนื่อยรายได้ที่มากกว่าเดิม ในสโมสรอื่น ในนอกลีกก็คือนอกลีกฝรั่งเศสแหละ แล้วก็ตอนนี้ก็มองมองไปที่พรีเมียร์ลีกนะครับหลักๆและนักเตะเนี่ยก็ค่อนข้างจะชอบ ลีกพรีเมียร์ลีกมากๆด้วยนะครับอันนี้สำหรับโจนาธานเดวิดแล้วก็เลดี้สปอร์ตนะฮะ โอเคนะครับก็จบแล้วนะวันนี้ข่าวลือก็หมดแล้วล่ะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะครับใครที่ชอบข่าวนิวคาสเซิลกับ NewsToon อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับ